สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บ่ว่าสิอยู่ทางไทยบ่ว่าอยู่ทางยุโรปก็บ่ต้องลุ้นอีกแล้วนะคะว่าไอ้พ่อโจจะได้พาอีหลาก็ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทัวร์ยุโรปบ่เพราะว่าทางเพจ ไอ้หนุ่มโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ได้ออกมาแจ้งอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่าเพิ่นจะไปทัวร์ยุโรปแน่นอนนะคะคือเพิ่นบอกว่าไฟหน้าประมาณเดือนกรกฎาคมพ่อโจอุ๋งอิ๋งพร้อมทีมงานสาวน้อยไปเยี่ยมเยือนแฟนๆยุโรปอยากให้ไปประเทศไหนใครจะพาพวกเราไปคอมเมนต์หรือทักหลังไมค์มาครับก็แสดงว่าแน่นอนแล้วนะคะว่าไปเดือนกรกฎาคมแน่นอนค่ะเพียงแต่ว่าเพิ่นจะไปก่อนหรือหลังวันเกิดของอีหลาแต่ก็บ่แน่เด้ค่ะเพิ่นอาจจะพาลูกสาวเพิ่นไป ฉลองวันเกิดอยู่ยุโรปก็ได้อะค่ะแต่ว่าทริปนี้ทริปยุโรปเนี่ยแม่นุชจะได้ไปนำบ่เท่านั้นล่ะเนาะค่ะเพราะว่าน้อง YouTube ก็ยังน้อยอยู่ นะคะพวกเฮาก็ถ้ารอลุ้นอีกนะคะรอติดตามข่าว จากทางเพจเพิ่นว่าเพิ่นจะแจ้งว่าเดินทาง วันที่ที่แน่นอนมื้อใดนะคะ การที่พ่อโจเพิ่นพาลูกสาวรับงานนอกที่นอกเหนือจากการรับงานของวงเนาะค่ะ มันจะเป็นการเปิด ไอ้โลก เปิดโลกกว้างให้ลูกนะคะให้ลูกได้เห็นสังคมอื่นๆที่นอกเหนือจากการทำงานในวงการทำงานในวงเนี่ย ป้าแขกว่ามันมันคล้ายๆการทำงานประจำเนาะค่ะเพียงแต่ว่ามันเคลื่อนจากตรงนี้ไปตรงนี้ซื่อๆแต่ว่าบรรยากาศของพี่ของน้องบรรยากาศบนเวทีมันก็เดิมๆที่เพิ่นรับงานนอกออกไปบ่ว่างานมินิคอนเสิร์ตหรือว่าการไปต่างประเทศจั่งซี้มันเป็นการเปิดโลกกว้างให้ลูกสาวเนาะค่ะลูกสาวจะได้ไปเห็นสังคมอื่นๆนะคะน้องจะได้ได้ประสบการณ์ได้ความ ฝึกความเข้มแข็งไปนำนะคะฝึกการ entertain ไปนำ คืออย่างไปญี่ปุ่นเนาะค่ะพวกเราหลายคนทุกๆทุกๆคนน่ะล่ะป้าว่าที่เป็น เอฟ ซี ของน้อง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้เห็นแล้วว่าน้องเก่งขึ้นหลายในการ entertain นะคะแล้วก็โอ๊ยปะเว้ามาตรงไปญี่ปุ่นเนี่ยป้าละออนซอนเสียงน้องเสียงน้องแบบมาเต็มคักแฮงมื้อสุดท้ายน่ะค่ะการทำงานของมื้อสุดท้าย ที่อยู่ร้านยิ่งลักษณ์น่ะค่ะโอ๊ยเสียงน้องเต็มคักเป็นตาออนซอน ต่อไปก็คือถ้ารอฟังว่า มื้อที่แน่นอนที่เพิ่นจะแจ้งออกมามื้อใดเท่านั้นน่ะนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศไทยเนาะค่ะก็เตรียมตัวเตรียมใจได้เด้อค่ะเพราะว่าประมาณเดือนกรกฎาคมที่เพิ่นบอกมาว่า จะทัวร์ยุโรปเนี่ยเตรียมตัวไปส่งลูกสาวเด้อค่ะเตรียมตัวไปส่งลูกสาวพ่อโจแล้วก็ทีมงานสาวน้อยบินไปยุโรป เตรียมตัวไปแต่เนิ่นๆปานนี้ล่ะค่ะแต่ป้าแขกคิดว่าคนที่พลาด ตอนไปส่งอีหลากับพ่อโจไป ญี่ปุ่น งานนี้อาจจะบ่พลาดก็ได้เด้อค่ะ ตอนที่ไปญี่ปุ่นก็ว่าหลายแล้วเนาะค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไป ไปส่งตอนเตรียมตัวเตรียมใจกันเนาะค่ะ ไปส่งลูกสาวไปส่งพ่อโจแล้วก็ทีมงานเพื่อที่จะไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดที่เป็นสกุลยูโรกลับมาประเทศไทย เที่ยวนี้นะอาจจะได้หลายหลายกว่าเงินเยนนะคะ <laughs> ถ้ารอลุ้นกันเนาะค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ของพ่อโจ เอฟ ซี ของอีหลาก็หลายเนาะค่ะ อยู่ต่างประเทศแล้วก็พ่อโจก็เคยไปยุโรปมาแล้วพ่อโจเคยไปเยอรมันแล้วก็อีกประเทศหนึ่งป้าแขกจำบ่ได้ซึ่งเพิ่นก็เคยไปมาแล้ว เอฟ ซี อยู่ทางพุ่นก็จะหลายถ้าต้อนรับอยู่แล้วอะเนาะค่ะ เราก็สุดท้ายนี้นะคะป้าแขกก็ขอขอบคุณแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแขกป้าแขกขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้เนาะค่ะ คลิปหน้ามาคุยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ